ว่ากันว่าสนามเลือกตั้งปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะคะ จะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของการเมืองไทยเลย วันนี้เราเลยรวบรวมข้อมูลมาแบบเต็มโต๊ะเลยค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์จาก Post Today The Standard ผู้จัดการออนไลน์ แล้วก็มีผลสำรวจจากนิดาโพลกับสวนดุสิตโพลบทความจากไทยรัฐ The Bangkok Insight ไปจนถึงคลิปวิดีโอของพรรคประชาชนเลย เพื่อจะมาเจาะลึกกันว่าภูมิทัศน์การเมืองไทยกำลังเปลี่ยนไปจริง ๆ หรือเปล่า
ใช่เลยครับ เพราะโจทย์ใหญ่ที่ทุกคนพูดถึงกันตอนนี้ก็คือ การเมืองไทยอาจจะไม่ได้มีแค่สองขั้วแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว แต่เหมือนกำลังจะมีขั้วที่ 3 โผล่ขึ้นมาเป็นผู้เล่นหลักในสนาม วันนี้เราจะมาคุยกันแบบลงลึกเลยครับว่า ปรากฏการณ์นี้มันจริงแค่ไหน ใครคือตัวจริงในเกมนี้ และที่สำคัญที่สุด อะไรคือปัจจัยชี้ขาดที่จะตัดสินว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลอ่ะ
พอดีไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจมากจากบทวิเคราะห์ของคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภใน Post Today เขาฟันธงเลยว่านี่คือครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเลยนะ ที่เรากำลังจะเห็นสมรภูมิสามขั้วแบบชัดๆ ขนาดพรรคชาติพัฒนาของเขาเองยังต้องประกาศเว้นวรรคเลยค่ะ
อืม
เพราะมองว่าพื้นที่ของพรรคขนาดกลางกับเล็กมันแทบไม่เหลือแล้ว
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่น่าขบคิดในเรื่องนี้คือ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างเลย คุณสุวัจน์เขาชี้ให้เห็น 4 ปัจจัยที่ผลักให้การเมืองเดินมาถึงจุดนี้ ข้อแรกก็คือ การแข่งขันที่ดุเดือดของ 3 พรรคใหญ่อย่างประชาชิต เพื่อไทย และก็ภูมิใจไทย ที่แบบดูดสสและคะแนนนิยมไปจนพรรคอื่นแทบไม่มีที่ยืนเลย
อือฮึ
ข้อ 2 คือ พฤติกรรมคนไปเลือกตั้งที่เปลี่ยนไป สิ่งที่เรียกว่าการเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์มันชัดขึ้นเรื่อย
อ๋อ คือแทนที่จะเลือกพรรคที่ชอบที่สุด ก็หันไปเลือกพรรคที่คิดว่ามีโอกาสชนะ หรือมีโอกาสเป็นรัฐบาลมากที่สุด เพื่อไม่ให้เสียงของตัวเองสูญเปล่า แบบนี้ใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องเลยครับ มันคือการคิดที่ซับซ้อนขึ้น และปัจจัยที่ 3 ก็คือ กติกาเลือกตั้งเองที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับพรรคเล็กเท่าไหร่ บวกกับความไม่แน่นอนเรื่องการยุบสภา ที่ทำให้พรรคเล็ก ซึ่งสายป่านไม่ยาวพอ เตรียมตัวไม่ทัน และข้อสุดท้ายซึ่งสำคัญมาก คือสังคมเองก็ดูเหมือนจะอยากได้รัฐบาลที่มีเสถียรภาพ มีเสียงเยอะ
เพื่อจะได้เข้ามาแก้ปัญหาปากท้องที่มันหนักหนาสาหัสอยู่ตอนนี้
ๆ ใช่เลยครับ
พอฟังปัจจัยทั้ง 4 ข้อนี้แล้ว ภาพอนาคตมันก็ชัดขึ้นมาเลยนะคะ คือจะไม่มีพรรคไหนได้แลนด์สไลด์แน่นอน บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการณ์ตรงกันว่า 3 พรรคใหญ่นี้น่าจะได้ที่นั่งในสภารวมกันประมาณ 400 ที่นั่ง แปลว่าสูตรจัดตั้งรัฐบาลที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ 2 ใน 3
2 ใน 3 ใช่ครับ คือต้องมีอย่างน้อย 2 พรรคใหญ่จับมือกันถึงจะตั้งรัฐบาลได้
อื
และถ้าเราเอาภาพนี้ไปเทียบกับผลสำรวจความคิดเห็นล่าสุด ทั้งของนิดาโพลและสวนดุสิตโพลนะ มันจะยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ คือแม้ว่าพรรคประชาชนจะมีคะแนนนิยมนำอยู่ แต่ตัวเลขที่น่าตกใจกว่าคือ กลุ่มที่เรียกว่าพลังเงียบ หรือคนที่ยังไม่ตัดสินใจ
พลังเงียบ
ครับ นิดาโพลบอกว่ามีคนเกือบ 40%ที่ยังมองไม่เห็นว่าใครเหมาะจะเป็นนายก และอีก 32%ก็ยังหาพรรคที่ถูกใจไม่ได้
โอ้โห ตัวเลขน่าสนใจมากนะคะ นี่มันเกือบ1 ใน 3ของคนทั้งประเทศเลยนะ คือแทนที่จะมองว่าตอนนี้ใครนำอยู่ แต่โจทย์ที่แท้จริงของทุกพรรคการเมืองก็คือ จะเอาชนะใจคนอีกเกือบครึ่งประเทศที่ยังไม่เลือกใครได้อย่างไรต่างหาก
ถูกต้องครับ
ซึ่งดิฉันว่าคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่นโยบายพรรคอย่างเดียวแล้วล่ะ แต่มันอยู่ที่ตัวแคนดิเดตนายกด้วย
ใช่เลยครับ ผู้นำคือปัจจัยสำคัญที่จะดึงคะแนนจากกลุ่มนี้ได้ งั้นเราลองมาฉายภาพผู้นำทั้ง 3 ขั้วเทียบกันดูหน่อยดีกว่า ว่าแต่ละคนมีสไตล์และจุดขายต่างกันยังไง เริ่มที่ขั้วแรกคุณอนุทินชาญวีรกูลจากภูมิใจไทย บทวิเคราะห์ทุกสำนักมองตรงกันว่านี่คือตัวแทนของความเก๋าเกมทางการเมืองตัวจริง
เป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เข้าใจระบบราชการ เข้าใจการเมืองแบบไทย ๆ อย่างลึกซึ้งเลย
และจุดแข็งที่สุดของคุณอนุทินที่หลายคนวิเคราะห์ไว้นะครับก็คือความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์ คือเขาจะไม่ล็อกตัวเองไว้กับอุดมการณ์หรือเงื่อนไขที่มันตายตัวทำให้เป็นพรรคที่พร้อมจะร่วมงานได้กับทุกฝ่าย ซึ่งในเกมการเมืองที่ไม่มีใครชนะขาดแบบนี้มันคืออำนาจต่อรองที่มหาศาลมาก
ถ้าคุณอนุทินคือตัวแทนของความเก๋าเกม ฝั่งเพื่อไทยนี่เหมือนส่งคนที่ภาพลักษณ์ตรงกันข้ามมาสู้เลยนะคะ กับคุณยศชนันวงศ์สวัสดิ์ที่ถือว่าเป็นของใหม่ในเวทีการเมืองระดับชาติ ภาพลักษณ์ที่ออกมาคือเป็นนักวิชาการ ดูสุภาพ สะอาด แล้วก็เป็นกลาง
ซึ่งความสดใหม่นี่แหละครับ ที่อาจจะเป็นจุดขายสำคัญของเขา ที่จะไปเจาะตลาดคนที่เบื่อการเมืองแบบเก่าๆ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่เหมือนกันว่า เขาจะสามารถรับมือกับแรงเสียดทาน แล้วก็ เกมอำนาจที่ซับซ้อนในสนามจริงได้ดีแค่ไหน แต่ที่น่าจับตาคือ ผลสำรวจของสวนดุสิตโพลชี้ว่าคะแนนนิยมส่วนตัวของเขากำลังไต่ขึ้นมาหายใจรดต้นคอผู้นำพรรคประชาชนแล้วเหมือนกัน
มาถึงขั้วสุดท้ายค่ะ พรรคประชาชนกับคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ดิฉันชอบท่าห่วงของนิตยสารไทม์ที่สัมภาษณ์เขามากเลย เขาเขียนว่าผู้นำฝ่ายค้านของไทยพร้อมบริหารประเทศ ซึ่งจุดเด่นที่ชัดเจนที่สุดของเขาก็คือภาพลักษณ์ที่ยังสดใส และยังไม่เคยได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ประเด็นเรื่องภาวะผู้นำของคุณณัฐพงษ์นี้น่าสนใจมากครับ เพราะมีมุมมองที่แตกต่างกันสุดขั้วเลย ถ้าเราดูจากฝั่งที่วิจารณ์ อย่างบทวิเคราะห์ในผู้จัดการออนไลน์นะ เขาจะมองว่าคุณณัฐพงษ์อาจจะขาดเสน่ห์ดึงดูด หรือความแหลมคมทางการเมือง เมื่อเทียบกับผู้นำรุ่นก่อนหน้าอย่างคุณธนาธรหรือคุณพิธา
แต่มันก็เป็นดาบสองคมหรือเปล่าคะ ในนิตยสารไทม์ก็มีมุมมองจากนักวิชาการที่น่าสนใจ อย่างดร.ณพลจาตุศรีพิทักษ์ที่มองว่าฐานเสียงเดิมของพรรคอาจจะมาจากแฟนดอมของผู้นำที่มีเสน่ห์มากๆก็จริง แต่สไตล์ที่สุขุมเยือกเย็นและเน้นเหตุผลของคุณณัฐพงษ์อาจจะเป็นสิ่งที่พรรคต้องการในตอนนี้ก็ได้
ถูกต้องครับสด.ทิตินันท์คงสุธิรักษ์ก็ให้ความเห็นในทางไปเลยทิศทางเดียวกันเลย ว่าบุคลิกที่ดูนุ่มนวลกว่า อาจจะทำให้เขาไม่กลายกันสายล่อฟ้าเหมือนผู้นำคนก่อนๆ และยังย้ำด้วยว่าถ้าเป็นเรื่องงานในสภา การทำการบ้านเรื่องนโยบาย หรือการสื่อสารอย่างเป็นระบบเนี่ย คนนี้แหละคือของจริง
พอฟังแบบนี้แล้วก็น่าคิดนะคะว่า พลังเงียบที่มีเกือบ 40% ที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ย บางทีอาจจะไม่ใช่แค่ว่าพวกเขายังลังเล แต่เป็นไปได้ไหมว่า ไม่มีผู้นำคนไหนใน 3 สไตล์นี้เลย ทั้งสายเก๋าเกม สายวิชาการคนใหม่ หรือสายเทคโนแครตที่ตอบโจทย์พวกเขาได้จริง ๆ แล้วถ้าไม่ใช่เรื่องตัวบุคคลอะไรล่ะคะ ที่จะเป็นปัจจัยชี้ขาด
ซึ่งข้อมูลจากหลายแหล่งก็ชี้ไปที่เรื่องเดียวกันเลยครับ นั่นคือปัญหาปากท้อง ดูเหมือนว่าแกนกลางของการแข่งขันครั้งนี้ ได้ขยับจากเรื่องอุดมการณ์ทางการเมือง มาสู่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเต็มตัวแล้ว ผลสำรวจจากไทยรัฐนี่ชัดมาก ประชาชนกว่า 55% บอกว่าอยากให้รัฐบาลใหม่เข้ามาแก้ปัญหาค่าครองชีพเป็นอันดับแรกเลย
แปลว่าพรรคไหนที่ตอบโจทย์เรื่องเศรษฐกิจได้ดีกว่า ก็มีโอกาสชนะใจคนกลุ่มใหญ่ไปได้ แล้วล่ะแต่ละพรรคเขาวางยุทธศาสตร์เรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
ถ้าเราดูจากสิ่งที่พรรคประชาชนพยายามสื่อสารผ่านคลิปชุบชีวิตเศรษฐกิจไทยนะครับ จะเห็นแนวทางที่ชัดเจนว่าเขาต้องการเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจไปเลย เช่นแนวคิดรัฐที่สร้างคนมากกว่าสร้างถนน ที่วิจารณ์ว่างบซ่อมถนนปี 69 มีตั้ง 50,000 ล้าน แต่งบพัฒนาทักษะคนทำงานกลับมีแค่หมื่นล้าน เขาเลยเสนอให้เปลี่ยนเป็นระบบคูปอง ให้คนไปเลือกเรียนคอร์สที่ตัวเองอยากเรียนจริง
เป็นการเอาเงินไปลงทุนกับคนโดยตรงเลย
ๆ ใช่ครับ หรืออีกแนวทางคือ การเปลี่ยนสังคมสูงวัยให้เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจ แทนที่จะมองว่าเป็นภาระ เคยยกตัวอย่างว่าไดร์เป่าผมธรรมดา อาจจะราคา 600 บาท แต่ถ้าเราใส่เทคโนโลยีดูแลหนังศีรษะเข้าไป มันจะอัพราคาเป็น 6,000 บาทได้ หรือเตียงนอนธรรมดา 5,000 บาท ถ้าเพิ่มเซ็นเซอร์ดูแลผู้สูงอายุเข้าไป ก็ขายได้ถึง 50,000 บาท เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มจากเทคโนโลยี
นั่นคือแนวทางของพรรคประชาชนที่เน้นการปรับโครงสร้างและใช้เทคโนโลยี และอีกสองขั้วล่ะคะเขามีแนวทางเศรษฐกิจที่แตกต่างออกไปอย่างไรบ้าง
ถ้าเป็นฝั่งเพื่อไทยเขาก็จะเน้นย้ำในสิ่งที่เขาถนัดและเคยทำสำเร็จมาแล้ว คือนโยบายที่เน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจจากฐานราก อัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบให้เกิดการหมุนเวียน และก็ เกิดกำลังซื้อในระดับชาวบ้าน ซึ่งเป็นแนวทางที่เข้าถึงง่าย และเห็นผลในระยะสั้น ส่วนพรรคภูมิใจไทยก็จะชูจุดแข็งของตัวเอง คือนโยบายที่เชื่อมโยงกับสาธารณสุข และเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค การผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ หรือการพัฒนาเศรษฐกิจในจังหวัดต่างๆ ผ่านเครือข่ายสสของเขา
เท่ากับว่าเรามี 3 แนวทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันชัดเจนเลยนะคะ ทั้งสายปฏิรูปโครงสร้างด้วยเทคโนโลยี สายกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และสายเศรษฐกิจภูมิภาค แต่ในเกมการเมืองมันไม่ได้มีแค่นโยบายอย่างเดียว กลยุทธ์ก็สำคัญไม่แพ้กัน ดิฉันไปเจออีกบทความหนึ่งจากผู้จัดการออนไลน์ที่ใช้คำได้น่ากลัวมาก เขาพาดหัวว่าปีศาจที่พรรคประชาชนสร้างขึ้นเอง อันนี้มันหมายความว่าอะไรคะ
เป็นบทวิเคราะห์ที่มองเกมการเมืองได้เฉียบขาดมากครับ เขาบอกว่าพรรคประชาชนกำลังเผชิญกับปีศาจสองตนที่ตัวเองสร้างขึ้นมา ตนแรกคือปีศาจภายนอก ซึ่งในที่นี้ก็คือพรรคภูมิใจไทย บทความวิเคราะห์ว่า การที่พรรคประชาชนตัดสินใจโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายก เพื่อแลกกับการผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญนั้น ในทางปฏิบัติมันคือการมอบความชอบธรรม และอำนาจรัฐทั้งหมด ให้กับคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเอง โดยที่พรรคประชาชนได้กลับมาแค่ความรู้สึกชนะทางศีลธรรม แต่ไม่ได้อำนาจจริงมาเลย
เหมือนกับว่าไปชุบมือเปิบให้คู่แข่งแข็งแกร่งขึ้น แล้วปีศาจอีกตนหนึ่งล่ะคะ
ปีศาจภายในครับ บทความชี้ว่าถึงแม้จะมีหัวหน้าพรรคคนใหม่แล้ว แต่พรรคก็ยังถูกมองว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลของผู้นำเดิมอย่างคุณธนาธรและคุณปิยบุตร ซึ่งทำให้พรรคยังไม่สามารถเติบโตเป็นสถาบันการเมืองที่ขับเคลื่อนด้วยระบบได้เต็มที่ แต่ยังคงภาพของพรรคของคนสองคนอยู่ ซึ่งในมุมมองทางรัฐศาสตร์แล้วพรรคที่ยึดโยงกับตัวบุคคลจะต่อสู้กับพรรคที่กุมกลไกรัฐ และโครงสร้างอำนาจทั้งประเทศได้ยากมาก
แต่ว่ามันก็มีอีกมุมมองหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในบทสัมภาษณ์ที่นิตยสารไทมส์คุณณัฐพงศ์ก็ได้อธิบายการตัดสินใจโหวตนายกครั้งนั้นว่า ปัญหาที่แท้จริงและเร่งด่วนที่สุดของประเทศไทยณขณะนี้ คือการต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งมันก็ตีความได้ว่าเขายอมเสียสละอำนาจในระยะสั้น เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าในระยะยาว
ใช่ครับ
อย่างการเปลี่ยนกติกาของประเทศ
ซึ่งก็เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ที่ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ ว่าผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่ากับสิ่งที่เสียไปหรือไม่ เป็นการมองเกมยาวที่น่าติดตามมาก
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องโครงสร้างระยะยาวไปแล้ว มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ยังเป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิด และเป็นเหมือนเงื่อนไขสำคัญทางการเมืองไทยมาตลอด นั่นก็คือเรื่องจุดยืนต่อมาตรา 112 ซึ่งคุณณัฐพงษ์ก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ไว้ในไทม์อย่างชัดเจนเหมือนกัน
ประเด็นนี้ต้องสรุปจุดยืนของเขาตามที่ปรากฏในบทสัมภาษณ์ให้ครบถ้วนนะครับ ข้อแรกคือเขายอมรับตรงๆว่ามาตรา 112 ยังคงสร้างปัญหาให้กับประเทศไทย ข้อ 2 คือ เขาตีความคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญว่า สิ่งที่ศาลห้ามคือการใช้เรื่องนี้ไปหาเสียงเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจเท่านั้น
หมายความว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้วก็ยังสามารถผลักดันการแก้ไขได้อยู่ ไม่ได้ขัดกับคำวินิจฉัยของศาล
นั่นคือการตีความของเขาครับ และเขาก็ยืนยันชัดเจนในบทสัมภาษณ์ว่า หากเราได้อำนาจเราจะแก้ไขกฎหมายนี้ให้สอดคล้องกับคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ โดยย้ำว่าเป้าหมายสูงสุดคือการทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ อยู่เหนือการเมือง และไม่ถูกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนำไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอีกต่อไป
ค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกข้อมูลจากทุกแหล่งมาทั้งหมดในวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยว่า สมรภูมิการเมืองสามขั้วมันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดเพื่อช่วงชิงคะแนนเสียงก้อนใหญ่จากกลุ่มพลังเงียบ โดยมีนโยบายเศรษฐกิจเป็นอาวุธหลักในการต่อสู้ และเราก็ได้เห็นภาพของพรรคประชาชน ที่ถึงแม้จะมีคะแนนนิยมนำอยู่ในโพลหลายสำนัก แต่ก็กำลังเผชิญกับโจทย์และความท้าทายเชิงยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนและหนักหน่วงไม่แพ้กัน
และก่อนจะจบกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้เราได้ไปขบคิดกันต่อนะครับ ผลโพลที่ชี้ว่ามีคนจำนวนมากถึง 1 ใน 3 หรือเกือบ 40%ที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกใคร หรือพรรคไหน ทั้งๆที่ทางเลือกก็ดูเหมือนจะชัดเจนอยู่ตรงหน้า ทั้งพรรคสายเก๋าเกมที่เน้นอำนาจต่อรอง พรรคที่รีแบรนด์ด้วยคนรุ่นใหม่สายวิชาการ และพรรคที่ชูธงการปฏิรูปเชิงโครงสร้าง การลังเลของคนกลุ่มใหญ่มหึมากลุ่มนี้ มันเป็นแค่สัญญาณของความเบื่อหน่ายทางการเมืองธรรมดาธรรมดา หรือแท้จริงแล้วมันคือเสียงเรียกร้องถึงทางเลือกใหม่ ที่ทั้งสามขั้วนี้ยังไม่มีใครสามารถนำเสนอได้ตรงใจพวกเขาอย่างแท้จริงกันแน่ครับ